สิรินทา เข้ามาแล้ว เดี๋ยวรออีกหนึ่งนาทีนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มเรียนละ ไม่รอเพื่อนละ โอเค สวัสดีค่ะ เปิดไมค์ไว้เลยนะ ไม่ต้องปิดนะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ ไม่มีสัญญาณตอบรับ เปิดไมค์ทิ้งไว้เลย ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
โอเค
ค่ะ
เปิดทิ้งไว้เลย ถ้าเกิดว่าเสียงมันไม่ดังวิดวิดก็ไม่ต้องปิดก็ได้ จะได้คุยกันไปด้วยนะคะ
ค่ะ
เออเดี๋ยวเอง เดี๋ยวรอเรียนเรียนที่ค่อยย่นนะทีละวิชาตอนนี้นะเรียนวิชาที่เขาเรียนก่อนเลย
อืม
แล้ววันหลังเดี๋ยวว่างตอนไหนก็ค่อยเรียนย้อนเอาทีละวิชาทีละวิชา
โอเค อันนี้เห็นหน้าจอไหมคะ
เห็นไหม
เก่งค่ะ
อันนี้เป็น
โอ้ครับ
งานที่คุณครูให้ไปในเรื่องของการคูณทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งกับสิบ หนึ่งร้อย แล้วก็หนึ่งพัน ก็วิธีการคูณก็หลักการก็คือเลื่อนจุดไปทางขวาใช่ไหมคะ ถ้าคูณสิบก็เลื่อนไปกี่ครั้ง หนึ่งครั้งใช่ไหม ถ้าคูณด้วยหนึ่งร้อยก็เลื่อนสองครั้ง แล้วก็ถ้าเป็นคูณด้วยหนึ่งพันก็เลื่อนสามครั้ง โอเค อย่างเช่นข้อหนึ่งเนี่ย มันเป็น ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปด คูณกับสิบ ใช่ไหมคะ เดิม ศูนย์จุดแปด คูณสิบ เนี่ย มันก็จะได้ ศูนย์จุดแปด แล้วก็ศูนย์ เมื่อกี้จุดมันอยู่ตรงหลังเลขศูนย์ใช่ไหมคะ พอคูณด้วยสิบ จุดก็ต้องเลื่อนไปทางขวาหนึ่งตำแหน่ง เพราะฉะนั้นจุดก็จะมาอยู่ตรงนี้ละ ก็เป็น แปดจุดศูนย์ หรือตอบ แปด นั่นเอง โอเคไหม ค่อยๆดูนะ ค่อยๆหาความสัมพันธ์นะ ถ้าเรายิ่งไม่เข้าใจเราก็ต้องยิ่งฝึกทำเพื่อหาความเชื่อมโยงในการคิดนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งก็ตอบเท่าไหร่ ตอบแปด โอเค ต่อไป พีรพัฒน์ต้องปิดกล้องนะ ถ้าเกิดว่ากำลังแปรงฟันอยู่เนี่ยอ่ะข้อสองนะคะ หนึ่งจุดสอง คูณหนึ่งร้อย หนึ่งจุดสอง คูณหนึ่งร้อยเนี่ยคำตอบที่ได้มันก็จะเป็นหนึ่งแล้วก็มีจุดสองแล้วก็มีศูนย์ ศูนย์ สองตัวเนื่องจากมันคูณด้วยหนึ่งร้อยถูกไหมคะ และทศนิยมก็จะเลื่อนไปทางขวากี่ครั้งคะ กี่ครั้งเอ่ย สองครั้งเนาะ ฟ้าใส กฤษณะ ศิรินทา พีรพัฒน์เปิดไมค์ค่ะ แล้วคุยกับครูด้วย <laughs> อ่ะ คูณด้วยหนึ่งร้อยใช่ไหมก็ทศนิยมก็จะเลื่อนจากตอนแรกอยู่หลังเลขหนึ่งก็ขยับไปสองครั้ง ตอนนี้ก็จะไปอยู่หลังเลขศูนย์ตรงนี้ มันก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบจุดศูนย์หรืออาจจะตอบว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเฉยๆก็ได้เพราะว่าจุดศูนย์นี้ก็ไม่ต้องใส่ โอเคไหม เห็นโจทย์ปะ นักเรียนเห็นโจทย์ไหมลูก เห็นไหม เห็นสิ่งที่ครูเขียนไหม
เห็นค่ะ
โอเค อ่ะ ต่อไปข้ออะไร ข้อสาม ข้อสามนี่มันศูนย์จุดเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดสองห้า คูณหนึ่งร้อย ก็เป็น ศูนย์จุดห้า ใส่ศูนย์กี่ตัว สามตัวใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม เพราะว่ามันคูณด้วย หนึ่งพัน ก็ใส่ศูนย์ไปสามตัว แล้วก็ขยับจุดไปทางขวากี่ครั้ง สามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม จุดก็จะมาอยู่หลังเลขศูนย์ตรงนี้ ก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ หรือแถวบ้านก็เขียนว่า สองร้อยห้าสิบ เฉยๆ เพราะว่าจุดศูนย์ศูนย์นี่ไม่นิยมเขียน โอเคไหม ต่อไปข้อสี่ ข้อสี่นี่คือ สามจุดสี่ คูณเท่าไหร่ คูณหนึ่งร้อย คูณหนึ่งร้อยใส่ศูนย์ไปสองตัว และขยับจุดไปทางขวาสองครั้ง หนึ่ง สอง จุดก็จะมาอยู่หลังเลขศูนย์ เป็น สามร้อยสี่สิบจุดศูนย์ หรือ สามร้อยสี่สิบ โอเคยัง ต่อไปข้อห้า ห้องสองนี้ไม่ตอบกันเลย เงียบฉี่ <laughs> ข้อห้านะคะ สี่จุดสาม สี่จุดสาม คูณเท่าไหร่คะ สี่จุดสาม คูณ
สิบค่ะ
คูณสิบ คูณสิบ ใส่ศูนย์หนึ่งตัว และเลื่อนจุดไปทางขวากี่ครั้ง หนึ่งครั้ง จากอยู่หลังเลขสี่ก็มาอยู่หลังเลขสาม ก็เป็น สี่สิบสามจุดศูนย์ หรือตอบว่า สี่สิบสาม อย่างเดียวก็ได้นะคะ พอคิดเป็นยัง ไม่ต้องไปตั้งคูณเลยนะ ต่อไปข้อหกค่ะ หนึ่งจุดสองสาม คูณ หนึ่งพัน ก็ หนึ่งจุดสองสาม เติมศูนย์กี่ตัว สามตัว อ่ะ หนึ่ง สอง สาม เลื่อนจุดไปทางขวากี่ครั้ง สามครั้งนะคะ ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ ก็เป็น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบจุดศูนย์ศูนย์ หรือ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เฉยๆต่อไปข้อเจ็ดนะคะ แปดจุดห้า คูณสิบ ก็เป็น แปดจุดห้า ใส่ศูนย์กี่ตัว หนึ่งตัวนะคะ คูณสิบ
สอง
คูณสิบ ใส่ศูนย์หนึ่งตัว ถ้าคูณหนึ่งร้อยใส่สอง ถ้าคูณหนึ่งพันใส่สาม สังเกตเลขศูนย์เนี่ย สิบ มีศูนย์หนึ่งตัวใช่ป่ะ เราก็ใส่ไป ถ้าหนึ่งร้อยก็มีสองตัว ถ้าหนึ่งพันก็มีสามตัว แล้วการเลื่อนจุดก็เท่ากับจำนวนศูนย์ ข้อนี้คูณสิบก็เลื่อนจุดไปทางขวาหนึ่งครั้ง จากตรงนี้ก็มาอยู่ตรงนี้ก็ตอบเท่าไหร่ แปดสิบห้าจุดศูนย์ หรือ แปดสิบห้า โอเคยัง ต่อไป เก้าจุดหนึ่งห้าหกศูนย์ศูนย์ เพราะว่าคูณด้วย หนึ่งร้อย ก็ใส่ศูนย์ สองตัว แล้วก็ขยับจุดไปทางขวาสองครั้ง หนึ่ง สอง ก็เป็นเท่าไหร่ เก้าร้อยสิบห้าจุดหกศูนย์ศูนย์ หรือ เก้าร้อยสิบห้าจุดหก โอเคไหมคะ ต่อไปข้อเก้า ในข้อเก้า สามจุดสี่หกแปด คูณเท่าไหร่ คูณ หนึ่งพัน หนึ่ง สอง สาม ก็ใส่ศูนย์ไป สามตัว หนึ่ง สอง สาม และขยับจุดไปทางขวากี่ครั้ง สามครั้ง นี่ถามเองตอบเองนักเลงพอ นักเรียนไม่ตอบครูเลย อะไรกันนี่ หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหม ก็เป็นเท่าไหร่ สามพันสี่ร้อยหกสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ยังอยู่กันไหมเนี่ย โอเค
อยู่ค่ะ
ต่อไป ข้อต่อไปตรงนี้ เห็นยัง โอเคยัง
เห็นค่ะ
เป็น หกจุดเจ็ด คูณสิบ นะ ตรงนี้ หกจุดเจ็ด คูณสิบ ก็เป็นคิดไม่ต้องไปตั้งคูณก็ได้จริงๆก็คิดลัดเลยเป็น หกจุดเจ็ด เนี่ย ใส่ศูนย์กี่ตัว เปิดไมค์ เปิดไมค์ เปิดไมค์แล้วพูดแทรกมาเลยอ่า
ตัวค่ะ
ดีมากสิรินทา
หนึ่งตัวค่ะ
สิรินทาไม่ต้องปิดก็ได้นะไมค์อ่ะ เปิดไว้เลย ใส่หนึ่งตัวใช่ไหม แล้วก็ อ่า จุดเลื่อนไปทางขวากี่ครั้ง ครั้งเดียวใช่ไหม
หนึ่ง
ดีมาก
หนึ่งสอง
ก็เป็น หกสิบเจ็ดจุดศูนย์ ใช่ไหม ก็ตอบ หกสิบเจ็ด โอเค ต่อไป ศูนย์จุดห้าสาม ศูนย์จุดห้าสาม คูณหนึ่งร้อยใส่ศูนย์กี่ตัว
สองตัวค่ะ
สอง ดีมากเลย
ค่ะ
ใส่ศูนย์สองตัว แล้วก็ขยับไปทางขวากี่ครั้งคะ สองครั้ง
สอง
ดีมาก
สองครั้งค่ะ
นี่มันต้องอย่างนี้สิ ปล่อยให้ครูพูดคนเดียวได้ไง <laughs> ตอบเท่าไหร่ ห้าสิบสาม โอเคนะ
รู้ไว้รู้รู้บอก
ต่อไปหนึ่งจุด
รู้พวก
ศูนย์สี่ห้า
ค่ะ
ใส่ศูนย์กี่ตัวคะ คูณด้วยหนึ่งพัน
สามค่ะ
ดีมากหนึ่ง
สามค่ะ
สอง สาม เลื่อนจุดไปทางขวากี่ครั้ง สามครั้งใช่ไหม
สามค่ะ
หนึ่งสอง สาม ก็ไปอยู่ตรงนี้ ก็เป็น หนึ่งพันสี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือตอบว่า หนึ่งพันสี่สิบห้า แบบนี้นะคะ ข้อสี่ สองจุดเจ็ดสาม ใส่ศูนย์ไปอีกกี่ตัว คูณด้วยหนึ่งร้อยใส่ศูนย์
สอง
สองตัว แล้วเลื่อนจุดไปทางขวากี่ครั้ง สองครั้งอ่ะ
สองครั้ง
หนึ่งสอง
ค่ะ
ไปอยู่ตรงนี้แล้วเป็น สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดศูนย์ศูนย์ หรือ สองร้อยเจ็ดสิบสาม โอเคไหม ต่อไปข้อห้า แปดจุดศูนย์สามสี่ คูณสิบ ก็ใส่ศูนย์ไปกี่ตัว หนึ่งตัว ตามศูนย์ที่เขามีใช่ไหม
หนึ่งตัว
ขยับจุดไปทางขวากี่ครั้ง หนึ่งครั้ง ก็เป็น แปดสิบจุดสามสี่ศูนย์
ค่ะ
หรือ แปดสิบจุดสามสี่ โอเค ข้อสุดท้าย ศูนย์จุด อ่ะ เดี๋ยวลบก่อนเยอะละ อ่ะ ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้าย ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า คูณ หนึ่งพัน ก็ใส่ศูนย์ไปกี่ตัวคะ กี่ตัวเอ่ย
สามตัว
ดีมากฟ้าใสเก่งมาก
สามค่ะ
เย้ <laughs> ก็ขยับจุดไปทางขวากี่ครั้งคะ
เปิด
สามเนาะหนึ่งสอง
สามครั้งค่ะ
สาม ก็เป็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเอง เย้ เย้ <laughs> ต่อไป ทีนี้มาเรื่องของ การคูณทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่ง หน้าจอยังไม่มา มายัง มีหน้าจอเรื่อง
ยังค่ะ
ยังใช่ไหมงั้นต้อง stop share ก่อน อ่ะอันนี้มาหรือยัง เป็นเรื่องของการคูณทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งกับจำนวนนับที่เป็นพหุคูณของสิบ หนึ่งร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน ศูนย์จุดสาม คูณยี่สิบ มาหรือยังคะ มายังฟ้าใส
ไหนข้อไหน
ศูนย์จุดสาม คูณ ยี่สิบ เมื่อกี้เราเรียนเป็น ศูนย์จุดสาม คูณ สิบ คูณ หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งพัน ใช่ไหม แต่เนี้ยมันเริ่มเป็นเลข ยี่สิบ ละ ก็จริงๆก็ใช้หลักการเดียวกันกับเมื่อกี้นั่นแหละ เราก็แยก ยี่สิบ เนี่ยออกมาเป็น สอง คูณ สิบ ซะ ใช่ไหม เพราะว่า ยี่สิบ นี่ก็คือ สอง คูณ สิบ ก็เขียน ยี่สิบ ให้อยู่ในรูปการคูณ ก็ได้ สอง คูณ สิบ นะคะ ทีแล้วก็การคูณมีสมบัติการสลับที่ใช่ไหม เราก็จับกลุ่มการคูณตรงนี้ เอา ศูนย์จุดสาม คูณ สอง ก็เป็น ศูนย์จุดหก พอ ศูนย์จุดหก คูณ สิบ ก็จะได้ใช้ความรู้เมื่อกี้คือ ศูนย์จุดหก คูณ สิบ เติม ศูนย์ หนึ่ง ตัวและเลื่อนจุดไปทางขวา หนึ่ง ครั้ง ก็เป็น หกจุดศูนย์ หรือตอบ หก นั่นเอง งงไหม อีกครั้งนะ ตอนแรกอะมันเป็น ยี่สิบ ใช่ไหมคะ แต่เราอะรู้หลักการของการคูณ สิบ คูณ หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งพัน ไปแล้วว่าใช้วิธีการเลื่อนจุดได้ เราก็แค่เขียนเลขนั้นน่ะให้อยู่ในรูปการคูณด้วย สิบ ยี่สิบ ก็จะได้เป็น สอง คูณ สิบ นะคะ เราก็จะจับกลุ่มการคูณตรงนี้เป็น ศูนย์จุดสาม มาคูณ สอง ก่อนได้ ศูนย์จุดหก แล้วทีนี้พอ ศูนย์จุดหก คูณ สิบ ก็เป็น ศูนย์จุดหก เติม ศูนย์ หนึ่ง ตัวแล้วเลื่อนจุดมาทางขวา หนึ่ง ครั้งก็เป็น หกจุดศูนย์ หรือว่า หก ข้อสังเกตก็คือผลคูณที่ได้จากการคูณทศนิยมกับจำนวนในหลักสิบ ซึ่งนั่นก็คือเลขสองเนี่ยเราก็เลื่อนจุดไปทางขวา หนึ่งตำแหน่ง เหมือนที่คูณเมื่อกี้นะคะ ต่อไป มาไหมหน้าต่อไปเนี่ยการหาผลคูณของ ศูนย์จุดสี่ห้า คูณ สามร้อย
ครู Jiab Umarin
ศูนย์จุดสี่ห้า คูณ สามร้อย มายังหน้าจอนี้ อ่ะเดี๋ยวครูสลับหน้าจอก่อนอ่ะเรามาดู ศูนย์จุดสี่ห้า คูณ สามร้อย บ้าง ศูนย์จุดสี่ห้า นะคะ คูณ สามร้อย เนี่ย เราก็เขียนสามร้อยเนี่ยให้อยู่ในรูปของการคูณก็จะได้เท่าไหร่ สามคูณหนึ่งร้อยถูกไหม แยกสามร้อยออกมาเป็นสามคูณหนึ่งร้อยเสร็จแล้วเราก็จับ ศูนย์จุดสี่ห้า คูณสามอ่ะ ศูนย์จุดสี่ห้า คูณสามได้เท่าไหร่ ห้า สาม สิบห้า ทด หนึ่ง สี่ สาม สิบสอง บวกหนึ่งเป็นสิบสามทด หนึ่ง ศูนย์ คูณสามเป็นศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งก็ได้ หนึ่งจุดสามห้า ถูกป่ะ ศูนย์จุดสี่ห้า คูณสามก็เป็น หนึ่งจุดสามห้า ทีนี้ หนึ่งจุดสามห้า คูณหนึ่งร้อยก็ใช้ความรู้เมื่อกี้คือ หนึ่งจุดสามห้า เติมศูนย์กี่ตัว กี่ตัวคะ สองตัวใช่ไหม เพราะว่าคูณด้วยหนึ่งร้อยและเลื่อนจุดไปทางขวากี่ครั้ง สองครั้ง หนึ่ง สอง ก็เป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ หรือตอบว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า นั่นเอง ครูเย่คนเดียวใช่ไหม <laughs> เข้าใจอยู่คนเดียวเลยใช่ไหม อ่ะ โอเค ต่อไป
เอาอะ
สุดท้าย อ่ะ สุดท้ายเลยคือ ข้อ ศูนย์จุดสองสามสี่ คูณ สี่พัน บ้าง มาคูณหลักพันบ้าง สี่พัน ก็แยกออกมาเป็นอะไรคะ สี่คูณ หนึ่งพัน นะคะ แล้วก็จับ ศูนย์จุดสองสามสี่ เนี่ยไปคูณสี่ ไปคูณสี่ได้ ศูนย์จุดเก้าสามหก นะคะ แล้วก็คูณด้วย หนึ่งพัน ก็ใช้ความรู้เมื่อกี้คือ ศูนย์จุดเก้าสามหก คูณ หนึ่งพัน ก็ใส่ศูนย์ไปกี่ตัว กี่ตัวเอ่ย อุ้มแก้วปานีเข้ามาใหม่ ตอบด้วย <laughs> เข้ามาช้าเลย ไม่ได้ทวนเรื่องเมื่อกี้เลย ใช่ไหมฟ้าใส อ่ะ คูณ หนึ่งพัน ก็ใส่ศูนย์ไปสามตัวใช่ไหม แล้วก็เลื่อนจุดไปทางขวากี่ครั้งคะ สามครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ก็เป็น เก้าร้อยสามสิบหกจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือตอบว่า เก้าร้อยสามสิบหก อย่างเดียวก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวสำหรับในเรื่องนี้เนี่ย ก็จะมีแบบฝึกหัดหน้าอะไรเอ่ย หน้า ห้าสิบห้า ใช่ไหม เดี๋ยวคุณครูสั่งแบบฝึกหัดไป หน้า น่าจะหน้า ห้า ห้าสิบห้า นั่นแหละ เดี๋ยวขอดูในเครื่องแป๊บหนึ่ง เนี่ยนักเรียนก็แยกยี่สิบออกมาเป็นสองคูณสิบแล้วก็เอาสองไปคูณห้าจุดหกเสร็จแล้วก็ใช้วิธีการเติมศูนย์แล้วก็เลื่อนจุดเหมือนเดิม โอเคนะ ก็ เดี๋ยวในชั่วโมงนี้ก็ เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็กลับไปทำแบบฝึกหัดหน้าห้าสิบห้านักเรียนต้องเข้าเรียนสม่ำเสมอนะลูกวิชาอื่นๆก็เหมือนกัน แล้วก็ของเทอมที่แล้วเนี่ยคุณครูฝากนิดนึงเทอมที่แล้วเนี่ย มีบางคน ยังได้ไม่ถึงห้าสิบคะแนนเลยอะเต็มร้อยอะนักเรียนตามไปแก้ด้วยนะรู้ไหม ไปถามคุณครูเขาว่า จะให้หนูส่งอะไรเพิ่มคะหนูต้องส่งอะไรเพิ่มหนูถึงจะได้คะแนนถึงห้าสิบอะไรเงี้ย ไม่งั้นมันทำเทอมสองให้เต็มร้อยมันก็จะยากหน่อยนะ โอเคไหมติดตามงานเก่าๆด้วยนะลูก โอเคสำหรับวันนี้คุณครูก็ เดี๋ยวไปสอนพี่มัธยมก่อน สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้มีไหม พรุ่งนี้มีคาบแรกเลยอย่าลืมเข้าเรียนนะคะยิ่งเรียนไม่เข้าใจก็ต้องยิ่งฟังครูอธิบายต้องมาพูดคุยกับคุณครูด้วยโอเคนะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ